รู้หรือไม่ ว่าที่บ้านขามตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานั้น ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านนักพายเรือแห่งอำเภอพิมาย ซึ่งเราจะพาท่านผู้ชมได้ไปรู้จักกับประเพณีการแข่งเรือพิมาย และความเป็นมาของประเพณีการแข่งเรือพิมาย เรื่องราวจะน่าสนใจขนาดไหนไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับผมนายประเสริฐปรุงเรืองครับชื่อเล่นชื่อต้อมครับ ผมถือว่าเป็นตำแหน่งก็คือเป็นโค้ชและเป็นผู้นำทีมเรือนะครับ ตั้งแต่อายุ 18-19 ปีครับ ได้ออกกำลังกายแล้วเป็นส่วนหนึ่งคือจิตใจคือชอบด้วยครับ คือในหมู่บ้านเรามีอยู่แล้วครับเราก็ตามที่ผู้ใหญ่เขาคนในหมู่บ้านเขานำเล่นมาเราพอเราอายุพอจะพายเรือได้เราก็เล่นมาเลย ก็คือเราเล่นมาทีนี้คนในหมู่บ้านแล้วคนในทีมงานเขาก็ถือว่าเราพอเป็นได้เขาก็ดันเราขึ้นมานะครับ เราไม่ได้ว่าเราเจมาแล้วกับความประสบการณ์ด้วยอย่างน้อยเราคือเราไปเดินสายพายที่ต่างจังหวัดมาในหมู่บ้านก็เห็นเขาก็เลยดันเราอัพตัวของเราขึ้นมาเป็นโค้ช แล้วคนในชุมชนก็ มีเห็นว่าเรามีประสบการณ์ แล้วจากนั้นมาเราก็เลยเดินสายนี้มาตลอดเลยเป็นโค้ชมาตลอด ก็เตรียมสถานที่เตรียมอุปกรณ์ให้ฝีพายอย่างเช่นมันมีไอ้พวกดัมเบลเสริมกล้ามเนื้อสร้างกล้ามเนื้อ เหมือนคล้ายเรายกฟิตเนสไปไว้ที่บ่อนที่สถานที่เราซ้อมเลยอ่ะแล้วก็เราติวเด็กๆให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์เราก็ไม้พงไม้พายเราต้องหาเตรียมไว้ให้ทุกอย่างอ่ะ อ๋ออันนี้ก็คือเราต้องเน้นการออกตัวก่อนระดับหนึ่งของเราเราต้องออกตัวให้ดีถ้าเราออกตัวดีออกตัวได้เปรียบแล้วเราจะคุมเกมของคู่ต่อสู้อยู่เลย มันมีหลายบางคนเขาก็ไม่ลงนะคือเตรียมทีมอยู่บนฝั่ง บางคนเขาก็ลงไปในเรือ แต่ส่วนใหญ่ของผมเนี่ยคือผมลงบ้างไม่ลงบ้างแต่ส่วนใหญ่คือ ถ้าเด็กเยอะผมก็จะสนับสนุนให้เด็กได้ลงส่วนใหญ่อะ แล้วนอกจากเรือเราจะลงคือคู่ที่สำคัญผมถึงจะลงไปกระตุ้นลูกน้องกระตุ้นฝีพาย ข้อเสียของที่ว่าโค้ชไม่ได้ลงมาคือกำลังลูกน้องในการ มันจะไม่กระตุ้นเท่าที่ว่าโค้ชลงไปเองถ้าโค้ชลงไปในเรือเองปุ๊บนะการพายการกระตุ้นเนี่ยมันจะดีกว่า เราก็ไปส่อเอาดูตาม YouTube เรื่องแล้วเราไปเจอไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากเทคนิคจากต่างจังหวัดนะที่เรารู้จักที่เราเคยไปสัมผัสมา ตั้งแต่เราเล่นเรือใหม่ๆเราก็ไปพายกับลำนู้นไปพายกับทีมนู้นมาเราก็ไปพบปะไปรู้จักเขามาเราก็เอาความคิดเห็นแต่ละอย่างมาศึกษามาแลกเปลี่ยนกันอ่ะ เราก็เอา ความรู้ของเรามาพัฒนาฝีพายในหมู่บ้านของเรา อย่างที่บ้านผมเนาะมันเป็นบ้านอยู่ติดลำน้ำมูลเราเพราะทีนี้เราก็มันจะมีลำน้ำอยู่ด้านหลังหมู่บ้านแล้วมันก็จะมีเขาเรียกอะไรล่ะทำเขื่อนเรียงหินเนาะหรือพนังกั้นน้ำอ่ะมันจะมีลานวิ่งแล้วก็มีจุดออกกำลังกายเราเอาไปยึดที่นั่นเป็นสถานที่ซ้อม ถ้าเราได้เตรียมตัวนั้นก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับนะเราน่าจะสู้ได้อยู่แต่ตอนนี้คือสู้ไม่ได้จริงๆก็คือนอกจากทีมชาตินะเพราะว่าเขาเก็บตัวต่างกันกับพวกเรา ในเมืองกับบ้านเราเป็นเทคนิคอย่างมันมีอย่างในเมืองในส่วนมากมันจะเป็นฟิตเนสเนาะทุกวันนี้เขาเข้าฟิตเนสแล้วครับฟิตเนสเสริมกล้ามใช่เสริมกล้ามสร้างกล้ามเนื้อทุกวันนี้เราพายเรือแต่เราจะจับไม่พายลงพายเรือไม่ได้อย่างน้อยเราก็ต้องเข้าฟิตเนสเสริมกล้ามว่าทุกวันนี้ทีมชาติพายเรือมีแต่กล้ามบึกๆส่วนใหญ่เขามีแต่เข้าฟิตเนสน่ะแล้วประเพณีบ้านเราคือส่วนมากก็คือทำกันเราเองทำลูกตุ้มทำไอ้เขาเรียกอะไรดัมเบลเนาะทำดัมเบลทำ ไอ้กระสอบทรายดึงใช้โลกดึงเอาว่าเราไม่มีทุนไงไหมล่ะเราก็ต้องพากันทำเอาเองแบบไหนมันจะเสริมกล้ามได้เราก็ทำเอาครับ
เดี๋ยวอยากให้คุณน้าแนะนำตัวหน่อยครับชื่อ
ชื่อผันเพียงพิมาย จุดเริ่มต้นคือมันสืบทอดตั้งแต่บรรพบุรุษมานะก็เลยเล่นตามกันมาตลอดเลยสืบทอดต่อมาเรื่อยอ่ะโอ้40 ปี 50 ปีแล้วมั้ง ไม่ได้ขัดนะ ตามความสมัครใจดูร่างกาย เราในสมมติร่างกายไม่ได้นะเราก็เอามาฝึก ซ้อมนะ เล่นเวทเล่นอะไรด้วย เช้าถ้าเป็นสมัยก่อนผมจะวิ่งประมาณ2 โลถึง 3 โล วิ่งเสร็จเราสอบทุนก่อนนะ ทุนหมายถึงว่าอยู่เนี่ยเอาเชือกมัดหัวถ่ายเนาะแล้วก็สอบให้เรืออยู่ที่ก่อน ประมาณเดือนหนึ่งเดือนครึ่ง เดี๋ยวพอเสร็จจากนั้นก็ไปสอบเรือ อีกเดือนครึ่งประมาณ3 เดือนน่ะออกเดินสายได้เลย ก็เรือไม้เรือคุดน่ะไม้ซัก ไม้สำหรับเป็นต้นไม้ประดู ที่เรามาจากเขาน่ะ ในป่าเลยนะ แหละแต่ตอนแรกก็ เขาจะมีแตะกอนมันแปลมานี่เขาแปลมานี่คือ เขาจะมีข่อยหวงใช่ไหมล่ะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ เราไปผ่ามาก่อนผ่าเป็นตัวเรือมาก่อน แล้วก็ขออนุญาต ออกมาได้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ เดี๋ยวต้องมีแต่ ทำเป็นเรือแปะขึ้นมา มีเทคนิคคือกัน ออกตัว30แล้วก็โยนยาวแบบนี้ แต่ต้องดูคู่ต่อสู้ด้วยว่าเขาออกจังหวะแบบไหนวิเคราะห์ด้วยว่าคู่ต่อสู้เขา วางเกมยังไงแบบนี้แค่ว่ามีแต่แรงเราจะพายอย่างเดียวไม่ใช่ต้องใช้หัวสมองด้วยต้องมีเทคนิคด้วย เราจะมีโค้ชอยู่หัวเรือคอยเคาะใช่ไหมเราจะมีคนพายนำออกตัวเราก็เดินจังหวะเดินจังหวะเดินนำไงเรามีตัวกลางเนี่ยคือตัวคุมจังหวะ ท้ายเนี่ยก็ต้องตัวทรงนะตัวต้องเป็นตัวแข็งแรงตรงช่วยทรงให้เรือเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ อ๋อกติกาคือถ้าไปแข่งคือไม่เปิดโอเพนนี่คือรับเฉพาะคนในหมู่บ้านนะคนในจังหวัดเราอะแต่ว่าคนต่างพื้นที่เขาไม่รับแต่ถ้าโอเพนนี่คือเปิดหมดเลยกติกา ใครเอาลงในกันได้650 เมตรเมื่อก่อนผมเคยไปแข่งนะหนองคายอะหาโลโอเพนอะหาโลก็หนองคายไต่สะพานมิตรภาพไทยลาวอะ ก็เยอะอยู่นะเดือนนึงก็ประมาณ 2-3 สนามบางทีอาทิตย์ต่ออาทิตย์ก็มีนะเดินสายตลอด ไม่ค่อยได้หยุด ที่แรกก็ไม่ชอบนะที่แปะๆมาคือมีครูจากอ่างทองอ่ะผมเรียกไอ้ครูเนาะก็มาสอน ตอนนั้นก็ยังไม่อยากพายพอมาพายได้พายแล้วมันรู้สึกว่า มันหลงหลักเลยอ่ะชอบในการพายเรือกีฬาทางน้ำนะสนุกดี สำหรับคนชอบนะเลยก็ชอบตั้งแต่นั้นมาเลย ก็ถามตรงให้ความสมัครใจเขาเลยนะบางคนบางที อย่างนี้หน่อยบางคนมาก็ไม่มีใจหลักมันก็ไม่เกิดผลไงบางคนมาแค่บางวันซ้อมได้เสื้อแค่นี้ก็ละแบบนี้ไงแต่บางคนถ้ามาด้วยใจหลักมันจะดี